สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้จะสอนในเรื่องตัวแปรและชนิดข้อมูลในภาษา Python หัวข้อแรก ตัวแปรคืออะไร ตัวแปรก็คือ ชื่อหรือเครื่องหมายที่ผู้เขียนโปรแกรมกำหนดขึ้นเพื่อนำมาใช้ในการจองพื้นที่ในหน่วยความจำ ใช้ในการเก็บข้อมูลประเภท ตัวเลข ตัวอักษร ในขณะที่โปรแกรมกำลังทำงาน ชนิดของข้อมูลในภาษา Python ภาษา Python นั้นมีข้อมูลอยู่หลายชนิด แต่ที่นำมาให้ศึกษาเป็นตัวอย่างได้แก่ ตัวเลขจำนวนเต็ม Integer Float ทศนิยม ตัวอักษร String และชุดข้อมูล List ภาษา Python แตกต่างจากภาษา C หรือภาษา Java คือไม่ต้องมีการกำหนดประเภทของตัวแปร ในภาษา Python สามารถพิมพ์ชื่อตัวแปรได้เลย โดยมีรูปแบบคำสั่งดังนี้ ชื่อตัวแปร ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ และข้อมูลที่ต้องการกำหนดให้กับตัวแปรเก็บ ตัวอย่างการตั้งชื่อตัวแปร และการกำหนดข้อมูลในตัวแปรชนิดตัวเลขจำนวนเต็ม คือ a เท่ากับ b เท่ากับ c และทุกตัวมีค่าเท่ากับ 10 หมายถึงตัวแปรทุกตัวมีค่าเท่ากับ 10 ตัวอย่างที่ 2 การประกาศตัวแปรตัวเลขทศนิยม คือ ตัวแปร x เท่ากับ 0.5 ตัวอย่างที่ 3 การประกาศตัวแปร a เก็บข้อมูลผลรวมของตัวเลข 3 บวก 2 ดังนั้น a จะมีค่าเท่ากับ 5 ตัวอย่างที่ 4 การประกาศตัวแปร title เก็บข้อความว่า Welcome to program ตัวอย่างที่ 5 การประกาศตัวแปร list เก็บข้อมูลชื่อของสัตว์ dog cat rat bat ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการเขียนโปรแกรมประกาศตัวแปร และเก็บข้อมูล และการแสดงผลข้อมูลจากตัวแปร ประกาศตัวแปร a เครื่องหมายเท่ากับ ตัวแปร b เครื่องหมายเท่ากับ ตัวแปร c เครื่องหมายเท่ากับ ตัวเลข 10 จากคำสั่งจะเป็นการกำหนดค่าให้กับตัวแปร a ตัวแปร b ตัวแปร c มีค่าเท่ากับ 10 ตรวจสอบข้อมูลที่อยู่ในตัวแปร a b และ c ว่ามีค่าเท่ากับ 10 หรือไม่ โดยใช้คำสั่ง print แสดงผลออกมาทางหน้าจอ ต่อไปจะเป็นการประกาศตัวแปรเก็บตัวเลขทศนิยม ตัวอย่างคือ ประกาศตัวแปร x ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ และตัวเลข 0.5 จะเป็นการกำหนดให้ตัวแปร x เก็บข้อมูลตัวเลข 0.5 ต่อไปประกาศตัวแปร a เครื่องหมายเท่ากับ ตามด้วยตัวเลข3บวก2จะเป็นการกำหนดให้ตัวแปร a เก็บข้อมูลผลรวมคือ 5 และตัวแปร b เครื่องหมายเท่ากับ ตามด้วยตัวเลข 10บวก5จะเป็นการกำหนดให้ตัวแปร b เก็บผลรวมคือ 15 ต่อไปใช้คำสั่ง print แสดงค่าของตัวแปร x และใช้คำสั่ง print แสดงผลรวมการนำตัวแปร a บวกตัวแปร b ดังนั้นจะแสดงผล 20 ออกทางหน้าจอ ตัวอย่างนี้เป็นการกำหนดค่าตัวแปรมาจากตัวแปรอื่น เช่น กำหนดค่าตัวแปร base มีค่าเท่ากับตัวแปร a และกำหนดค่าตัวแปร height มีค่าเท่ากับตัวแปร b และวิธีการประกาศตัวแปรเก็บตัวอักษร ตัวอย่างคือ ประกาศตัวแปรชื่อ title เก็บข้อความว่า Welcome to program และประกาศตัวแปรชื่อ Tutorial เก็บข้อความว่า Python กับข้อความ Programming โดยแยกคนละข้อความ โดยมีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงกลาง และใช้คำสั่ง print แสดงข้อมูลที่อยู่ในตัวแปร title และ Tutorial ออกมาทางหน้าจอ ต่อไปเป็นการประกาศตัวแปร area สำหรับเก็บผลการคำนวณพื้นที่สามเหลี่ยม โดยที่ x มีค่าเท่ากับ 0.5 ตัวแปร base มีค่าเท่ากับ 5 ตัวแปร height มีค่าเท่ากับ 15 และใช้คำสั่ง print เพื่อแสดงข้อความ base เท่ากับ และแสดงข้อมูลในตัวแปร base และตามด้วยข้อความ height เท่ากับ แสดงข้อมูลในตัวแปร height และแสดงข้อความ area และแสดงข้อมูลในตัวแปร area ทั้งหมดจะอยู่ในบรรทัดเดียวกัน ลำดับต่อไปเป็นการเขียนโปรแกรมระบุตำแหน่งของตัวอักษร จากข้อความที่กำหนด เพื่อนำตัวอักษรมาแสดงออกทางหน้าจอ ตัวอย่างตัวแปร number เก็บข้อความตัวเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 และจะเขียนคำสั่งแสดงผลตัวเลข 5 และตัวแปร text เก็บข้อความ A B C D E F G H และจะเขียนคำสั่งแสดงตัวอักษร C ออกทางหน้าจอ วิธีการคือใช้คำสั่ง print ตามด้วยข้อความ ตัวเลขหรือตัวอักษร ลำดับที่ 5 ตามด้วยสัญลักษณ์ลูกน้ำ ตัวแปร number หรือ text และระบุตำแหน่งของตัวอักษรที่ต้องการแสดงในเครื่องหมายวงเล็บก้ามปู ในการระบุตำแหน่ง จะสังเกตว่า การระบุตัวเลขตำแหน่งของตัวอักษรที่ต้องการแสดง จะมีค่าน้อยกว่าตำแหน่งที่นับได้ เนื่องจากลำดับตำแหน่งของตัวเลข ตัวอักษรเริ่มนับที่ตำแหน่ง 0 ตัวอย่างต่อไปจะแสดงตัวเลขลำดับที่ 2 ถึง 4 จะเขียนคำสั่งคือ number ในวงเล็บก้ามปูจะใส่หมายเลขตำแหน่ง 1:4 และ text ในวงเล็บก้ามปูใส่หมายเลขตำแหน่ง 1:4 ตัวอย่างต่อไปจะแสดงตัวเลขลำดับที่ 2 ถึง 8 แต่จะเพิ่มตำแหน่งที่จะแสดงทีละ 2 คือ แสดงตัวเลข 2 4 6 8 จะใช้คำสั่งตัวแปร number ในวงเล็บก้ามปู ใส่หมายเลขตำแหน่ง 1:8:2 และตัวแปร text ในวงเล็บก้ามปู ใส่หมายเลขตำแหน่ง เช่นเดียวกัน ตัวอย่างต่อไปจะแสดงหมายเลข 1 2 3 4 5 และแสดงตัวอักษร A B C D E วิธีเขียนคำสั่งคือ ตัวแปร number ในวงเล็บก้ามปู จะใส่เครื่องหมายโคลอนตามด้วย 5 และในตัวแปร text ก็เขียนเช่นเดียวกัน ตัวอย่างต่อไปจะแสดงหมายเลข 2 3 4 5 6 7 8 9 0 และแสดงตัวอักษร B C D E F G H วิธีเขียนคำสั่งคือ ตัวแปร number ในวงเล็บก้ามปู จะใส่หมายเลขตำแหน่งที่ต้องการเริ่มแสดง และเครื่องหมายโคลอน และในตัวแปร text ก็เขียนเช่นเดียวกัน ตัวอย่างต่อไปจะเป็นการประกาศตัวแปรชุดข้อมูล ตัวแปร list จะมีวิธีการดังนี้ ประกาศชื่อตัวแปร list 1 เครื่องหมายเท่ากับ ภายในวงเล็บก้ามปู ใส่ชุดข้อมูลที่ต้องการเก็บลงไป ข้อมูลที่จะเก็บจะเป็นตัวแปรคนละชนิดก็ได้ ตัวอย่างเช่น ใส่เป็นชื่อสัตว์ คือ dog cat rat bat ส่วนตัวแปร list 2 จะใส่เป็นชื่อของใช้ คือ com TV telephone car วิธีการแสดงผล ใช้คำสั่ง print ภายในวงเล็บใส่ชื่อตัวแปร list 1 และภายในวงเล็บก้ามปู จะระบุตำแหน่งของข้อมูลที่ต้องการแสดงออกทางหน้าจอ เช่น ตำแหน่ง 0 หรือเป็นตำแหน่งแรกของชุดข้อมูลใน list ข้อความที่จะแสดงออกทางหน้าจอคือคำว่า dog ตัวอย่างคำสั่งแสดงข้อมูลใน list แบบที่ 2 ใช้คำสั่ง print ภายในวงเล็บใส่ชื่อตัวแปร list 1 และภายในวงเล็บก้ามปู จะระบุตำแหน่งของข้อมูลตำแหน่งแรก คือ 1 และระบุตำแหน่งสุดท้าย คือ 3 ข้อความที่จะแสดงออกทางหน้าจอคือ cat และตัวอย่างคำสั่งแสดงข้อมูลใน list แบบที่ 3 ใช้คำสั่ง print ภายในวงเล็บใส่ชื่อตัวแปร list 1 และภายในวงเล็บก้ามปู จะใส่เครื่องหมายโคลอน และใส่หมายเลข 2 หมายถึง เริ่มแสดงข้อมูลที่ตำแหน่งแรก และกระโดดข้ามไป 1 ตำแหน่ง ถึงจะแสดงข้อความตัวต่อไปออกมา ข้อความที่แสดงออกทางหน้าจอคือคำว่า dog rat ตัวอย่างคำสั่งแสดงข้อมูลใน list แบบที่ 4 ใช้คำสั่ง print ภายในวงเล็บใส่ชื่อตัวแปร list 1 และภายในวงเล็บก้ามปูจะระบุตำแหน่งเริ่มต้นคือ 1 ใส่เครื่องหมายโคลอน โคลอน และใส่หมายเลข 1 หมายถึงเริ่มแสดงข้อมูลในตำแหน่งที่ 1 จนถึงตำแหน่งสุดท้าย ข้อความที่แสดงออกทางหน้าจอคือคำว่า cat rat bat ตัวอย่างคำสั่งแสดงข้อมูลใน list แบบที่ 5 ใช้คำสั่ง print ภายในวงเล็บใส่ชื่อตัวแปร list 1และภายในวงเล็บก้ามปู จะระบุตำแหน่งเริ่มต้นคือ 1 ใส่เครื่องหมายโคลอน ระบุตำแหน่งสุดท้ายคือ 3 ใส่เครื่องหมายโคลอน และใส่หมายเลข 1 หมายถึงเริ่มแสดงข้อมูลในตำแหน่งที่ 1 และแสดงข้อมูลทุกตัวออกมา จนถึงตำแหน่งที่ 3 ข้อความที่จะแสดงออกทางหน้าจอ คือคำว่า cat และตัวอย่างคำสั่งแสดงข้อมูลใน list แบบที่ 6 ใช้คำสั่ง print ภายในวงเล็บใส่ชื่อตัวแปร list 1และภายในวงเล็บก้ามปู ใส่เครื่องหมายโคลอน และจะระบุตำแหน่งตัวสุดท้ายคือหมายเลข 2 หมายถึง เริ่มแสดงข้อมูลในตำแหน่งที่ 0 หรือตัวแรก และแสดงจนถึงข้อมูลในตำแหน่งตัวที่ 1 ข้อความที่จะแสดงออกทางหน้าจอคือคำว่า dog cat ตัวอย่างคำสั่งแสดงข้อมูลใน list แบบที่ 7 ใช้คำสั่ง print ภายในวงเล็บใส่ชื่อตัวแปร list 1และภายในวงเล็บก้ามปู จะระบุตำแหน่งเริ่มต้นคือ 2 และใส่เครื่องหมายโคลอน หมายถึง เริ่มแสดงข้อมูลในตำแหน่งที่ 2 และจะแสดงจนถึงข้อมูลตำแหน่งสุดท้าย ข้อความที่จะแสดงออกทางหน้าจอคือคำว่า rat bat ตัวอย่างคำสั่งแสดงข้อมูลใน list แบบที่ 8 ใช้คำสั่ง print ภายในวงเล็บ จะระบุชื่อตัวแปร list 1ตามด้วยเครื่องหมายบวก และชื่อตัวแปร list 2หมายถึงการแสดงข้อความทั้งหมดใน list 1และ list 2ออกมาทางหน้าจอ ตัวอย่างคำสั่งแสดงข้อมูลใน list แบบที่ 9 ใช้คำสั่ง print ภายในวงเล็บจะระบุชื่อของ list 1ตามด้วยเครื่องหมายดอกจัน และใส่หมายเลข 2 หมายถึงเป็นการแสดงข้อมูลใน list 1จำนวน 2 ครั้ง
สำหรับวิดีโอเรื่องตัวแปรและชนิดข้อมูลในภาษา Python จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป สวัสดีครับ